What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do, like you do, love me like you do.
ฮัลโหลโอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมฟุกเช่นเดิม ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะฮะ ก็วันนี้จะมารีวิวนะฮะ Minecraft เวอร์ชัน 0.11.0 Alpha Build 10 นะเซตภาคที่แล้ว Build 9 นั่นเอง <laughs> โอ้เราจะพูดทำไมนะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยมีมากนะ เปลี่ยนแปลงก็นิดๆหน่อยๆนะครับ ไอการตั้งค่านี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วน skin นะส่วน skin ก็มีอันนี้เพิ่มเข้ามาใหม่ แป๊บ รถขายกับข้าวปล่อยเขา <laughs> นะครับโอเค ซึ่ง skin ก็มีมาให้ซื้อนะครับผมก็ราคา 32 บาทนะฮะต้องเป็นตัวเกมแท้ถึงจะซื้อได้นะครับของเราก็ใช้ <laughs> วาดเอาอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้ผมก็ไปหาโหลดมาเล็กๆน้อยๆนะส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาเลยนะฮะอันนี้ก็เหมือนเดิมนอภาษาไทยก็ยังไม่มีนะฮะผมไม่รู้ว่าใน Minecraft มันสร้างภาษาไทยยากนักหรือไง <laughs> นะฮะมันไม่มีเข้ามาเลยนะเดี๋ยวจะพาไปพาไปดูของนะฮะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาไหมอุ้ยดำโอ้มาแล้วนะฮะรอแมปโหลดแป๊บหนึ่งตึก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 ฮะก็นอแมปนี้กว้างเหลือเกินเหมาะ survival อย่างสุดๆนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกันมารีวิวเฉยๆนะฮะก็ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฮะอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยปลาก็ตกได้ยากเหมือนเดิม <laughs> ผมไปลองตกปลามาแล้วมันก็ยากยากมันหลอกกินเบ็ดแล้วชักเบ็ดใช่ไหมมันก็ว่ายหนีนะฮะโอเคส่วนลิงก์โหลดผมก็จะเอาไว้ใต้คลิปนะฮะก็ไปโหลดกันได้นะครับเรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะฮะใกล้เปิดเทอมกันแล้วสุขสันต์วันใกล้เปิดเทอมนะ <laughs> ความรู้สึกอาจจะเปลี่ยนไปนิดๆนะฮะก็ไม่ได้อัพคลิปบ่อยเหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะก็ต้องเรียนเพิ่มขึ้นนะก็ บ๊ายบายนะฮะก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แล้วเนาะขอบ๊ายบายไปกับการมองดวงอาทิตย์นะฮะบ๊ายบายครับ